เมื่อพอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้ ไปที่ไปศึกษาไปดูไปเที่ยวแล้วก็ไปค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบการ ระบายน้ำและการจัดให้เรือเดินหรือว่าทางเรือสัญจรของเขื่อนประตูน้ำบางหอยนะครับ <coughs> ขณะที่ผมอธิบายอยู่นี้นะครับให้ท่านดูนะครับสถานที่นะครับหรือที่ทำการของประตูน้ำบางหอยซึ่งมีอายุอานามที่เก่าแก่มากแล้วก็สร้างได้ดีด้วยแล้วก็ไม้ก็สวยด้วยนะครับท่านดูไปเรื่อยๆผมให้ข้อมูลต่อนะครับ ประตูน้ำบางหอยอยู่ในเขตนครนายกท่านออกจากนครนายกมาเนี่ยนะครับแล้วท่านก็ เดินทางมาทางด้านของเขื่อน โทษครับมาทางประตูน้ำนครนายกตรงนั้นจะมีเขื่อนด้วยแล้วก็มีประตูระบายเรือด้วยนะครับ และท่านก็เดิน ทางมานะครับตามตามถนนนะครับเลียบคลองคลองเหมืองมาเรื่อยๆก็จะผ่าน ประตูน้ำศรีจุฬา แล้วจากนั้นประมาณยี่สิบกิโลเมตรเศษจากนครนายกมานะครับก็จะถึงประตูน้ำบางหอยก็ถึงตรงนี้แหละครับตรงที่ท่านเห็นโครงสร้างหรือก็อาคารสำนักงานของบางหอยนี่แหละครับ ท่านดูมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับมาถึงตรงบริเวณลานกว้างๆเนี่ยนะครับจะมีเสาปักอยู่สี่เสาเนี่ย ไอ้เสาสี่เสานี่นะครับเสาสี่เสาอ่าไม่ใช่สี่เสาแล้วครับมันจะหกต้นแล้วครับนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะหกต้นนะครับเป็นที่ตั้งของ ที่วัดปริมาตรน้ำฝนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็ย้ายที่แล้วไปตั้งเอาไว้ที่อื่นนะครับที่ตรงไหนแล้วครับก็ตรงบริเวณอาคารนะครับตรงหลังโอ่งของอาคารที่ท่านเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เพราะตรงนี้ตั้งไม่ได้แล้วครับเพราะมันมีต้นไม้ขึ้นมาคลุมการวัดมันจะผิดเพี้ยนนะครับต้นไม้มันโตขึ้นโตขึ้นมันก็ต้องเปลี่ยนที่ตั้งนะครับอ่าแล้วครับจากนั้นนะครับผมก็พาท่านไปดูมีเก้าอี้ไม้ไม้หินขัดรุ่นโบราณเลยครับอายุคงไม่ต่ำกว่าสี่ห้าสิบปีนะครับอันนี้นะครับ เพราะว่าที่สร้างมาก็ประมาณนั้นนะครับที่บ้านผมก็มีอยู่อันหนึ่งอยู่ชุดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็เดินมาที่บริเวณ <coughs> ทางระบายเรือทางเรือสัญจร <coughs> ขอโทษครับ ข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นทางเรือสัญจร ข้างหน้านี้นะครับก็คือคลองเหมืองนะครับ ซึ่งไปทางซ้ายเนี่ยนะครับก็จะไปทางนครนายกถ้าไปทางขวาก็จะไปบรรจบกับคลองคลองบางหอย อะไรครับแล้วก็จะมีสะพานทอดใช่ไหมครับสะพานนี้แหละครับเป็นสะพานที่ เขายกได้นะครับเขามี หูสี่หูสามารถยกได้โดยมอเตอร์ที่หัวเสามันจะมีมอเตอร์เพราะมีของคุมไว้สี่จุดใช่ไหมฮะเขายกยกทำไมครับยกเพื่อให้เรือที่มันสูงมันมีหลังคาสูงเนี่ยผ่าน เพราะนั้นช่องนี้คือช่องเรือสัญจร เป็นทางเรือสัญจรนะครับ แล้วก็ก็มี <coughs> บานประตูที่ยกเนี่ยสูงเลยครับอาคารที่ยกเนี่ยสูงก็ต้องให้มันพ้นนะครับเราเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เห็นนะครับมีสลิงสเลิงท่านดูตรงนี้เลยนะครับก็สามารถยกขึ้นไปได้แหละครับ แล้วก็บานประตูเขาเนี่ยนะครับเป็นสีแสดตอนนี้ปิดอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเขายกปิดเปิดด้วยระบบของมอเตอร์ที่ตอนดึงก็ใช้มอเตอร์ดึงที่ตอนปล่อยก็น้ำหนักมันจะถ่วงลงมาเองเขามีร่องให้มันอยู่ในช่องของมันนะครับเอาละครับ นี่แหละครับ ทางซ้ายนะครับทางซ้ายก็จะเป็นส่วนที่เข้าไปในคลองเหมืองทางขวาก็จะออกไปทางด้านของ คลองบางหอย และคลองบางหอยนี่นะครับมันก็จะต่อเนื่องออกไปบรรจบกับแม่น้ำนครนายกอีกครั้งหนึ่งครับด้านใต้นู้นนะครับ ผมยังไม่ได้พายเรือนะครับทั้งคลองเหมืองคลองบางหอยก็ตั้งใจจะมาพายเหมือนกัน แต่สังเกตว่าประตูน้ำที่มันปิดอยู่เนี่ยครับน้ำในคลองเหมืองเนี่ยมันจะสูงกว่าน้ำทางด้านของคลองบางหอยนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เรือที่จะมาจากทางด้านของนครนายกเนี่ยจะต้องมาผ่านประตูนี้ โดยทางเจ้าที่เขายกสะพานขึ้นนะครับแล้วจะไหลเข้าไปในทางระบายเรือหรือทางเรือสัญจรนะครับ เอาละครับ และทางเรือสัญจรนั้นเป็นอย่างไรนะครับทางเรือสัญจรก็นี่แหละครับที่เห็นนี่คือทางเรือสัญจร ครับทางด้านนู้นก็จะมีประตูปิดเปิด ประตูปิดเปิดทางด้านนู้นก็จะมีเหมือนกับประตู ปิดประตูน้ำทั่วๆไปนะครับนะฮะที่มี ปุ่มนะครับมีแท่นสำหรับหมุนควงนะครับ เอาละครับ ผมก็ให้เห็นนะครับว่าเขาได้มีการจัดแบ่งนะครับ คลองเนี่ยออกเป็นสองส่วนตามแนวความยาว ทางด้านขวามือของท่านเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านเนี่ยนะครับก็คือข้างในเนี่ยมันจะมี เป็นมันโป่งนะครับมันจะมีน้ำอยู่นะครับจะมีทางน้ำเป็นท่อนะครับทางด้าน ขวามือก็จะเป็นแผ่นดินนะเป็นแนวคลอง ทางสุดตรงนั้นก็จะมีที่ปิดเปิดมีบานประตูปิดเปิดอยู่นะครับ บานประตูปิดเปิดนั้นนะครับมันก็จะเป็น แท่นสำหรับหมุนนะครับดึงปิดดึงเปิดนะครับทางด้านขวาก็มีค่าอันหนึ่งทางด้านซ้ายก็มีอันหนึ่งนะครับก็มีประตูสองบานปิดเข้าหากัน แล้วก็ทำมุมงับกันนะครับ เมื่อเวลามันเรือมันเข้ามาในในนี้นะครับสมมุตินะครับว่าเรือจากคลองบางหอยจะตรงเข้ามาเข้ามาในช่องนี้ประตูมันเปิดอยู่ใช่ไหมครับ นะครับก็เข้ามาเลยครับนะครับเข้ามาครับสะพานนี้ก็ยกสะพานนี้ก็เปิดนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือ ว่าน้ำในน้ำมันไม่เท่ากันเนี่ยจะทำยังไง ถ้าน้ำมันไม่เท่ากันชนิดที่เรียกว่ามันต่างกันมากเนี่ยมันต้องมีการปรับระดับน้ำในอ่างข้างนอกกับข้างในก่อนจะเปิดประตู การปรับระดับอ่างน้ำในอ่างนั้นท่านลองไปดูคลิปตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามดูนะครับแล้วก็ไปดูคลิปในส่วนของประตูน้ำยางมณีจะชัดเจนมากว่าปรับอย่างไรนะครับพิมพ์ไปเลยครับยางมณีจะขึ้นเลยนะครับ แต่การปรับของคลองเหมืองเนี่ยมันจะปรับคล้ายๆกับเขื่อนเจ้าพระยา และก็เขื่อนท่าม่วงนะครับเป็นรูปแบบที่เขาสร้างขึ้นมาเพราะข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำและน้ำในนี้นะครับมันก็จะน่าจะเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเป็นน้ำ นะที่มีระดับเท่ากับทางด้านของคลองเหมืองอีกส่วนหนึ่งจะมีน้ำที่มีระดับเท่ากับทางด้านของ ของบางหอย แล้วก็ยังมีประตูเปิดให้น้ำเข้ามาในช่องนี้นะครับเพื่อให้น้ำมันเท่ากันก่อนที่จะเปิดประตูเรือเพื่อให้เรือเข้าเรือออกตามวัตถุประสงค์ของเขานะครับ ครับตรงนี้ คราวนี้ผมก็ขยับต่อนะครับ ไปที่ประตูระบายประตูระบายน้ำประตูน้ำนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีแผงข้างล่างมี คานข้างบนนะครับ เขาใช้วิธีการที่ว่าทำคานขึ้นมาเพื่อลดแรง แรงดึงนะครับ สมมุติว่าดานบานประตูแล้วก็มันจะมีโค้งไปข้างบนนะครับจะมีสลิงปลายข้างหนึ่งก็ติดอยู่กับแท่นปลายข้างหนึ่งก็ติดกันอยู่กับ แผ่นเหล็กที่เป็นประตูน้ำนะครับเป็นบานประตูน้ำนะครับ อ่าแล้วก็สมมุติว่าแผ่นเหล็กเนี่ยมันน้ำหนักหนึ่งตัน ตอนนี้เราไม่คิดว่าเราจะมีมอเตอร์นะครับ น้ำหนักหนึ่งตัน แล้วไอ้ท่อนข้างบนเนี่ยนะในแต่ละช่องนั้นอ่ะมันหนักแปดร้อยกิโล เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยสภาพธรรมชาติเลยนะครับ แผ่นเหล็กก็จะถ่วงลงข้างล่าง มันก็จะดึงไอ้คานซีเมนต์เนี่ยลอยขึ้นไปข้างบน ถ้าสภาพเช่นนี้ประตูน้ำมันก็ปิด แต่เขาต้องการที่จะดึงแผ่นเหล็กขึ้นมาเพื่อจะเปิดน้ำเปิดประตูน้ำระบายน้ำเขาก็เติมน้ำลงไปในแท่งนี้ครับเขามีช่องเติมน้ำจะมีก๊อกเติมเข้า เติมเข้าไปห้าร้อยกิโลสมมุตินะครับ มันก็จะจากแปดร้อยมันก็อีกห้าร้อยก็เป็นพันสาม พันสามมันก็ต้องต้องหนักกว่าไอ้แผ่นเหล็กที่มันมีน้ำหนักแค่พันเดียว แผ่นเหล็กก็ถูกดึงขึ้นไอ้ตุ้มน้ำหนักคานน้ำหนักก็ถูกดึงลง อันนี้ผมพูดถึงภาวะการของการที่มันไม่มีมอเตอร์และในสมัยก่อนนี่คงไม่มีนะครับร้อยปีที่แล้วเนี่ยคงจะมีมียากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีมอเตอร์แต่มันไม่มีไฟฟ้ามาสมัยก่อนไฟฟ้ามันมันไม่ได้มานะทุกที่นะครับก็ต้องใช้น้ำเติมอย่างเงี้ยในการปิดเปิดนะครับก็คงต้องตักนะครับหรือสูบแล้วก็ไม่รู้แล้วครับ แต่ปัจจุบันนี้มันมีมอเตอร์แล้วนี่ครับ มันก็สามารถดึงได้ใช้แรงเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ที่มีคานอย่างเงี้ยมอเตอร์จะใช้แรงน้อยมากเลยเพราะมันจะสร้างแรงต่างแค่สามร้อยกิโลเองนะครับ ครับตามนี้นะครับ ก็ลองดูลองศึกษาไปแต่ละจุดนะครับ แล้วผมก็ ให้เห็นนะครับว่าไอ้ถังข้างบนเนี่ยมันลอยอยู่แล้วมันมีก๊อกจริงๆนะครับมีก๊อกน้ำจริงๆข้างล่างมันปิดอยู่เป็นแผ่นเหล็กสีส้มมันปิดประตูน้ำอยู่ข้างบนมันลอยอยู่นะครับ ครับ แล้วก็ให้เห็นนะครับ